สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ ถ้าเกิดว่าบ้านใครตอนนี้มีกล้วยสุกงอมแบบนี้ แล้วกำลังจะโยนทิ้งไปนะครับ อย่าเพิ่งโยนทิ้งครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับเราค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่มีประโยชน์มากๆ อยู่ในกล้วยที่สุกงอมแบบนี้ เมื่อพูดถึงกล้วยน้ำว้านะครับถือได้ว่าเป็นผลไม้พื้นบ้านของไทยที่ออกผลได้ตลอดทั้งปีครับไม่ว่าจะหากินตอนไหนเนี่ยมีกินตลอดครับคนโบราณเนี่ยนะครับผมนำมาเป็นอาหารเสริมร่วมกับนมแม่ในการเลี้ยงดูบุตรนะครับเลี้ยงดูทารกแล้วก็ทำให้เจริญเติบโตร่างกายแข็งแรง ส่วนสายพันธุ์ของกล้วยน้ำว้านะครับบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตครับผมจริงๆแล้วเนี่ยแบ่งออกเป็น3ชนิดด้วยกันนะครับก็คือดูตรงไส้เนื้อในของกล้วยนั่นแหละครับผมมีชนิดที่เป็นสีแดงนะครับผมชนิดที่เป็นสีขาวแล้วก็ชนิดที่เป็นสีเหลืองนะครับถ้าเกิดว่าใครลองรับประทานกล้วยก็ลองดูเนื้อในดูนะครับว่าที่เรารับประทานเนี่ยเป็นกล้วยน้ำว้าชนิดไหน ผู้คนส่วนใหญ่นะครับที่ซื้อกล้วยมารับประทานเนี่ยก็มักจะกินไม่หมดหรอกครับผมเพราะว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยก็จะสุกงอมนะครับแล้วก็เราก็มักจะโยนทิ้งไปนะครับไอ้ตรงที่เป็นกล้วยสุกงอมที่เป็นสีเหลืองๆคล้ำๆเนี่ยนะครับผมเนื้อกล้วยเนี่ยมันก็จะแบบค่อนข้างจะเละๆนะครับไม่น่ารับประทานคนส่วนใหญ่เนี่ยแบบส่วนมากนะครับผมก็คือทิ้งไปครับไม่ได้เสียดายอะไรแล้วก็หาซื้อกล้วยมารับประทานกันใหม่นะครับผม แต่สิ่งที่สวนทางกับความคิดของคนทั่วไปก็คือเจ้ากล้วยสุกงอมนี่แหละครับผมกลับเป็นกล้วยที่มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ ซึ่งคนโบราณนะครับเขารู้จักประโยชน์ในข้อนี้กันมานานแล้วครับ ซึ่งถ้าบ้านใครนะครับมีคนเฒ่าคนแก่อยู่ที่บ้านลองสังเกตดูครับเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยจะชอบรับประทานกล้วยที่สุกงอมเป็นพิเศษครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับกล้วยสุกงอมนี่แหละครับผมแฝงไปด้วยคุณค่าที่เกินกว่าพวกเราจะคาดหมายกัน เอาล่ะครับเราไปดูกันว่าเจ้ากล้วยสุกงอมที่เรากำลังจะโยนทิ้งไปเนี่ยมีประโยชน์แบบไหน เจ้ากล้วยที่สุกงอมนะครับจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราครับทำให้มีปริมาณเม็ดเลือดขาวเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่ามีสารที่เรียกว่าเซอร์มอซิคอไฟเตอร์ครับที่ช่วยในการป้องกันเซลล์ที่ผิดปกติโดยเฉพาะกล้วยที่มีจุดดำๆด่างๆอย่างนี้ล่ะครับ แต่เราก็ไม่ควรจะรับประทานมากจนเกินไปนะครับเพราะว่ากล้วยที่สุกงอมแบบนี้ก็จะมีปริมาณน้ำตาลสูงไปด้วย หลายๆคนนะครับอาจจะอยากทราบแล้วครับว่าแล้วกล้วยในแบบช่วงต่างๆนะครับผมมันมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้างนะครับเราไปดูกล้วยดิบกันก่อนครับกล้วยดิบนะครับเป็นกล้วยที่ดีต่อสุขภาพในเรื่องของการดูแลกระเพาะอาหารครับเพราะว่ามีสารเทนนินนะครับเป็นกรดอ่อนๆมีฤทธิ์ในการเคลือบกระเพาะอาหารและลำไส้ของเราแต่กล้วยดิบไม่สามารถจะกินได้ทันทีนะครับต้องนำไปทำการฝานทำการอบแล้วก็นำมาบดเป็นผง ก่อนที่จะรับประทานครับ บางท่านนะครับก็นำไปผสมกับน้ำผึ้งทำให้สามารถรับประทานได้ง่ายขึ้นครับ ต่อมานะครับเราไปดูสรรพคุณของกล้วยหามกันบ้างครับกล้วยหามก็คือกล้วยที่แบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบนั่นแหละครับผมเปลือกจะมีสีเขียวอมเหลืองนะครับสามารถรับประทานได้เลยนะครับผมซึ่งกล้วยหามเนี่ยจะมีโพแทสเซียมสูงครับมีสรรพคุณในการช่วยชดเชยโพแทสเซียมให้กับร่างกายของเราเพิ่มกากใยอาหารในการขับถ่ายช่วยเคลือบกระเพาะอาหารได้อีกด้วยครับ และที่สำคัญนะครับกล้วยหามเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำตาลอยู่น้อยนะครับทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของคนรักสุขภาพ ต่อมาเราไปดูกล้วยสุกกันบ้างครับกล้วยสุกจะมีสารที่เรียกว่าสารแพคตินนะครับที่ช่วยเพิ่มกากใยหรือพรีไบโอติกตามธรรมชาติครับทำให้สามารถขับถ่ายได้เป็นอย่างดีนะครับถือได้ว่าเป็นยาระบายอ่อนๆได้ดีเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังพบอีกว่าสารอาหารในกล้วยน้ำว้านะครับประกอบไปด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วก็มีน้ำตาลธรรมชาติอยู่ถึง3ชนิดครับก็คือซูโครสฟรุกโทสนะครับแล้วก็กลูโคสครับ เมื่อรับประทานกล้วยแล้วนะครับเปลือกกล้วยก็อย่าเพิ่งทิ้งครับเพราะว่าเปลือกกล้วยน้ำว้าเนี่ยช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการคันได้ครับเนื่องมาจากพวกแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะครับ ตุ่มจากยุงกัดหรือว่าเป็นแมลงอื่นๆที่ทำให้ระคายเคืองผิวหนังก็ใช้เปลือกกล้วยนะครับมาทาแล้วก็จะมีส่วนช่วยในการต้านเชื้อราแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วยครับ กล้วยน้ำว้านะครับถือได้ว่าเป็นผลไม้พื้นบ้านที่ปลูกง่ายโตไวครับแต่ว่ากลับให้คุณค่ามหาศาลกับร่างกายของเราครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับก็หันมารับประทานกล้วยน้ำว้ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยในช่วงของดิบนะครับของห่ามของสุกหรือว่ากล้วยที่เป็นสุกงอมแล้วดีต่อสุขภาพทั้งนั้นครับ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ถ้าเกิดว่าท่านชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์กับคนที่คุณรักสำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับและสำหรับคนที่กดติดตามแล้วนะครับผมเรารอพบกันใหม่คลิปหน้าได้เลยครับ